โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire Garena นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด ซี ซี กันนะครับ ก็ผมนี่เพิ่งอันนี้ฮะ stream Free Fire แบบจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกนะฮะ อาจจะมีข้อผิดพลาด หรือว่าพูดไม่ชัดก็ตามนะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เรื่องฝีมือการเล่นเนี่ย ผมยอมรับเลยว่า เล่นพอใช้ได้ฮะ ไม่เก่งมากแบบ ยิงปุ๊บโดนหัวปั๊บอย่างนี้ไม่ไม่เก่งนะฮะ ไม่เก่งเลย วันนี้เราจะเล่นแบบ สี่ สี่นะฮะ ไปกันเลย เราก็มารอกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูตัวฮะ ดูตัวครับ ก็ไม่แทบจะไม่แม็กเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย เล่นได้แค่แม็กซิมนะฮะ แล้วก็ยืม skill ของโรนโดมาใช้ นะฮะ ก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ประมาณนี้ เสื้อผ้านี่ก็ขายฟรีนะฮะ ไม่ได้เติม ไม่เคยเติมนะฮะ ไม่เคยเติม ไม่คิดจะเติมด้วยซ้ำ เนี่ย ฟรีทุกอย่างฮะ ไม่แต่ทัดเล่น ครับ
Let's create some more
ฟรีทุกอย่างนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะมาเล่น Free Fire กันนะฮะ มาสี่สี่
I trained myself for this on Bermuda.
มาเราก็ซื้อปืน จี สิบแปด ก่อนเลยนะฮะ เพื่อไปเล่น เราจะไปฝั่งซ้ายกันนะฮะ ไม่รู้กันว่าเกมนี้เราจะชนะหรือเปล่า มากันเลยครับ เราชนะไหม เกมนี้ อยู่ไหนเอ่ย ไม่เจอเลยนะครับ น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นั่นไง เจอแล้วนะครับ โอ้หมอบไปแล้วหนึ่ง อ่า เราต้องอ้อมไปนะฮะ เพื่อไปยิงมัน แต่ไม่รู้จะยังไง
First blood.
ต้องอ้อมระยะไกลฮะ เพื่อเราที่จะไปยิงตัวในบ้านนะฮะ มาแล้ว โอเค อยู่ข้างหน้าเต็มเลยนะครับ ประมาณ น่าจะครบเลยครับ ตอนนี้พวกมันกำลังเดินหาเหล้าอยู่นะฮะ เราก็ต้องซ่อนตัวจากพวกมันก่อนนะฮะ ตอน ตอนนี้กลายเป็น สี่หนึ่ง แล้วนะครับ จังหวะนี้ เกมแรกก็จะตายอยู่แล้วฮะออกมาแล้วครับ จังหวะนี้ โอเคครับ ดูครับ ดูเหมือนมันจะโง่มากเลยนะครับ มันไม่เห็นผมครับโอเคครับ วิ่งมาหนึ่งตัวนะฮะ ใส่เลยครับ จังหวะนี้ อ้อมไปนะฮะ อ้อม อ้อม จู๊เข้าบ้านนะฮะโอ้โห โดน สามหนึ่งครับ ไม่ไหวอยู่แล้วฮะ สามหนึ่ง นี่ฮะ ฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะฮะ เล่นแบบพอใช้ได้เลยดีกว่า แบบเล่นได้นะครับ แบบไม่เก่งมากอันนี้เราก็มาอยู่ในเมืองของโรงไฟฟ้านะฮะ ตอนนี้สกอร์เราก็เอาอะไรมากนะครับ กับคนแบบเล่นไม่เก่งนะฮะ เราจะมาฝั่งซ้ายกันเหมือนเดิมนะครับนะฮะ เรามาเก็บไอวอล airdrop กันเลยนะ ต้องดูนะครับว่ามีคนหรือเปล่า มันน่าจะเล่นกันฝั่งนู้นนะครับ โอเค โดนยิง โอเค โดนทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง ปั๊มยา ปั๊มยาใหญ่เลยนะฮะ จุกมาก โอเค โดนลูกซองยาวฮะ เอ้ย ลูกซอง ไม่ ลูกซองควงนะฮะ เออ มันชื่อปืนอะไรนะ ไอ้ปืนลูกซองรัวครับ โดนไป ไอ้นี่ก็ไม่ตายอีก
Double kill.
โอเค เพื่อนแบกครับ เพื่อนแบก จังหวะนี้ เหลือตัวเดียวครับ เพื่อน เอาดีๆ ออก หลบหน่อย หลบหน่อย เพื่อน อีกคนล่ะ เก็บของ มาดูนะฮะว่าเพื่อนเราจะแบกเป็นหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็ เอาสิครับ มันเริ่มมองนี่เหลือหนึ่งครับ นี่ฮะ ก็ไม่โคตรมากเลยฮะ ฝีมือผม โอเค จังหวะนี้ต้องเข้าไปยิงแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เขากำลังปั๊มยาอยู่ นะ
Thanks.
เข้าไปเลยก็น่าจะได้นะครับ เปลี่ยนคนดูบ้าง ใครยิงครับ โอเค ไม่ใช่เราตายนะฮะ
Double kill.
เป็นไปไม่ได้นะ โอเคสวยฮะเพื่อนเราแบกนะครับ
Triple kill.
เกมนี้ก็ถือว่าหนักไปนะฮะ ผมนี่ยังไม่ทันโชว์ฝีมือเลยนะฮะ ก็ลงไปแล้วฮะ โอเค งั้นเราจะมาเล่น อืม แบบนี้เรามาเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด กันนะฮะ เราจะเล่นระยะไกลนะฮะ แล้วก็ไปหลอยตัวระยะใกล้จากเขา เก็บมาก่อนฮะปืน เอาอะไร ตอนนี้มีอะไรเก็บหมดฮะ มาตรงนี้เลยครับ เราจะเล่นซ้ายกันเหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับ ฝั่งนี้มีคนไหม ไม่มีนะครับ งั้นเราก็ต้องไปฝั่งนู้นกัน เราเล่น ระยะไกลด้วย เราก็ต้องอยู่ไกลๆนะฮะ ระยะใกล้อย่าไปหวังเลยค่ะ เจอลูกซองแป๊บเดียวแตก จังหวะนี้เราก็ต้องหาพวกมันก่อนนะ นี่ฮะ ยังไม่ทันพูดอะไรเลยครับ นี่ฮะ แตกแล้วฮะ ยังไม่ทันพูดทำเพลงฮะ กากจริงๆเลยนะผมเนี่ยโอ้
First blood.
ก็ต้องขออภัยกับฝีมือด้วยนะฮะ จังหวะนี้ก็ต้องปล่อยให้เพื่อนแบกไปนะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยฮะ อันนี้เล่นอะไรเนี่ยครับ ลูกซองฮะ ลูกซองสองเลยฮะ
Double kill.
โอเค เหลือหนึ่งตัวนะฮะ จังหวะนี้ ไปดูคนเล่นนี้ คนนี้กันฮะ กุด อ่า คนนี้กุดนะ โดนยิงไป ก็ไม่ทำอะไรเลย
Triple kill.
อันนี้ชื่ออะไรครับ
Double kill.
หิวไก่ต้ม เป็นชื่อที่แปลกดีนะฮะ คนนี้ก็จะตายเหมือนกันนะฮะ เล่นเดินมาตะล่อนตะล่อนแบบนี้ ปั๊มยาก่อนไหม เฟียงระเบิดไปแล้ว เออ
Triple kill.
ปั๊มยาก่อนไหมครับ โอเค ตอนนี้นะเขากำลัง ดูนะฮะ ว่าจะไปยังไง โอเคจังหวะนี้นะครับเป็นการวงเล็กแล้วนะจะได้หนึ่งต่อหนึ่งง่ายๆแล้วก็ตายไปสิครับ ตาย <laughs> ขนาดตัวเองตายยังแช่งคนอื่นตายไม่ไหว